เพราะว่าวันนี้จะกินกุ้งถัง
แทมแทมแทม
เยอะเกินปุยมุย
ว้าอันนี้เพิ่งทำวันนี้เอง ทุกคนดูข้างในมันกุ้ง ว้า นาทีสวัสดีครับ นาทีไม่ได้เจอนาน
กี้ออกไปข้างนอกมาใช่ไหม
ไปซื้อของมาจ้า
ซื้อของมาเพราะว่าวันนี้จะกินกุ้งถัง
กุ้งถังเป็นไง
เอ้า เธอนาทิมยังไม่รู้จักกุ้งถัง
วันนี้เดี๋ยวนาทิมได้กิน
สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับ반갑습니다 여러분แถวแถวหมู่สามแบบเพิ่งจมน้ำเรียบร้อยใช่ไหมครับไม่ใช่จมน้ำเรียบร้อยเรียกว่าอะไรอ่ะน้ำน้อยลงแล้วใช่ไหมครับ
น้ำเพิ่งแห้ง น้ำเพิ่งลด
ก็เลยใครๆก็เหนื่อยก็เลยผมก็อยากจะแบบฉลองนะครับฉลองที่แบบไม่มีน้ำแถวหมู่สามก็คือกุ้งถังนั่นแหละ <laughs> ช่วงนี้อยากจะกินซีฟู้ดก็เลยผมก็คิดนะครับซีฟู้ดมีอะไรบ้างอ่ะทำเป็นด้วยแล้วก็อร่อยก็คือกุ้งถังนั่นแหละ
เพราะว่าวัตถุดิบหลักเป็นน้ำพริกป้าแจ๋วนะคะไม่ต้องปรุงอะไรเลย
ก็เลย ใช่ก็เลยวันนี้เอามานี่เราเอามาเยอะเราไปนี่ก่อน
ไปดูอุปกรณ์ เราก็มารบกวนบ้านป้าแจ๋วแล้วใช่ไหมเราก็เอาอุปกรณ์มาเต็มที่นะคะ กระทะใหญ่
กลัวว่า บ้านป้าเจียวไม่มีกระทะใหญ่
มีแต่น่าจะใส่น้ำพริกอยู่
เหรอ แล้วก็กุ้งถังต้องมีนี่ด้วยถุงใหญ่
ถุงพลาสติก ดูดิ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เธอ
นะ
ดูหน้านาที
ถุดิบเพียบเลยวัตถุดิบ
เดี๋ยวนะวันนี้มีอะไรบ้างอันนี้มันกุ้งแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็ปลาหมึก
ลุงเอฟมาแล้ว
โอ้โหซื้อของมา ลุงเอฟเธอดูมือใสของลุงเอฟที
ลุงเอฟวางเบียร์ก่อนหนูรอลุงเอฟมา
วางทำไม
วางก่อนเร็ว
ลุงเอฟแต่งตัวไม่หล่ออ่ะ
รอแทมแท
โอ้โห
มแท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 ม
แทมแทมแท ม
ซื้อมาให้ลุงเอฟ
อะไรอ่ะ
แม่บอกว่าลุงเอฟอยากได้ลำโพงหนูเลยซื้อมาให้
โอ้โหอย่างเงี้ยนะนี่นะ
ใช่
ดังดีด้วยนะ
บลูทูธใช่
YouTube
สองคนไทยร่วมหวานคนไทยเลยจับตีแล้วก็มองกล้องดีหนึ่งสองสามเช็ค หนึ่งสองสามเช็ค ลุงเอฟลำโพงนี้ส้มใจตังใช่ไหมครับแต่ว่าผมมาพาส้มไปด้วยนะ
ใช่
ไม่ต้องเค็มก็ได้ไม่ต้องเค็มก็ได้
<laughs>
ให้เครดิตอันนี้ลุงเอฟเอาไปเข้าสวนก็ได้นะเวลาลุงเอฟไปหาไก่อะไรอย่างนี้น้ำแอบกระชอกกระชอกใช่ไหมโดนน้ำไม่เป็นไร
ใช่ใช่
รู้ไหมครับทำไมส้มมาซื้อให้ลุงเอฟ
เพราะว่าลุงเอฟน่ารัก
วัน
ใช่ นี่
<laughs> โอ้โห โอ้ โอ้ เพราะว่าวันนั้นน่ะลุงเอฟบอกว่าปกหอมแดงเหงาก็เลยซองมาซื้อลำโพงให้ไง เดี๋ยวนะผมก็ไปล้างก่อนนะ
อืม
อันนี้ต้องเอาปะ
ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ค่ะ
ต้องล้างก่อน
นี่นะคะไหนวันนี้มีอะไรบ้างหอย
หอยแมงภู
แล้วก็อันนี้นะคะตอนนี้ที่บ้านเราชอบกินมากอีหนวดปลาหมึกเนี่ยอร่อยมากป้าแจ๋ว
ปลาหมึก
แล้วก็กุ้ง
นุ่มนิ่มนะ วันนี้กินเต็มที่ไปเลย
แล้วก็เอาพวกซีฟู้ดนะคะว่า
ตอนแรกเห็นไอ้เนี่ยปลาหมึกนี่ก็ต๊อกต๊อกเออบอกไกลเห็นเป็นแท่งๆ
เออ สีชมพูนึกว่าตอก
อ๋อไม่ใช่ ว้าเธอดูดิแน่นเกินไป อย่างนั้นนึ่งได้เปล่า
เยอะเกินปุยมุ้ย
เดี๋ยวป้าแจ๋วล้างอันนี้ให้ก่อน
โอ้ยลืม
ไม่เดี๋ยวป้าแจ๋วล้างให้ก่อน ก็ล้างก่อน
กระทะของเราอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
เดี๋ยวเอามาล้างนี่ไง
อันนี้กระทะใบรักของยายเลยนะ กวนมะม่วงไม่รู้มากี่รอบแล้ว
ว้า
เออ แล้วก็นึ่งนะคะนึ่งแบบจุกๆยูนเอามือวางอย่างนี้ให้ดูดิว่าใหญ่แค่ไหน
ว้า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นาทีฟ
ทำดอกให้ไง
โอ้นาทีทำให้ดาวนี่ไง
แค่นึ่งกินเฉ
ก็บอกเอาไว้ตกแต่งไม่ใช่หรอ
ยๆ ก็ยังจะต้องเป็นรูปดอกไม้สวยงามไปอีก เธอ เธอก็ฉลาดนะเอาแครอทให้นาทิพย์เนี่ย ฮะ
ไม่นัดที่เอาไปเองไม่ใช่เขาอ่ะ
ถ้าแครอทอยู่ที่เขาป่านเนี้ยเสร็จไปแล้วเป็นแว่นๆอุ้ยไม่หั่นไปก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมาไอ้นี่ทีหลังยากนะ
ลองกัน
ให้มันแว่นเล็กกว่านี้หน่อยยูนไม่งั้นใครจะกิน อะไรอะไร
ชนนะเนี่ย
ไม่ใช่นิ้วก้อยสักหน่อยไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
เห็นไหมครับเมื่อกี้ได้ยินไหมครับป้าเจล เมื่อกี้ได้ยินไหมครับ เออนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยอย่างนี้สวยนะ โอเคทัดหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ดูดิโอ้โหวันนี้กินแบบจุกๆ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็รอประมาณ30 นาทีนะครับทุกคนทำให้สุกๆ
ปลา
ยูนทำน้ำซอสอะดูปริมาณในนี่ด้วยนะซีฟู้ดเธอด้วยนะ
โอ้ยได้กินแล้ว
อันนี้ใส่เนยลงไปนะคะ เป็นเนยแบบเค็มใช่ไหม แล้วก็ใส่กระเทียม
แค่นี้ก็หอมมาก
เราทำต้องเคาะกระทะด้วยดิจะได้รู้ว่าอร่อย <laughs> ไม่มีใครสนใจเลย <laughs> เงียบมาก
ป้าเจลขอน้ำพริกหน่อยนะครับน้ำพริกป้าเจล
โยนตักใส่ถ้วยนะ
ตักเองเลยใช้ไหน
ว้าอันนี้เพิ่งทำวันนี้เองเมื่อเช้าใช่ไหมครับ
ใช่
ว้าดูสีดิ นี่แหละ แค่นี้ก่อน แล้วก็ใครที่สนใจน้ำพริกเผาของป้าเจียวใช่ไหมครับก็สั่งที่ Facebook ได้เลยนะ เดี๋ยวเขียนข้างล่างให้ ป้าเจียวผมเมื่อกี้ผมพูดดีไหม
<laughs>
ใส่น้ำพริกเผา
เราก็ใส่ไปมั่วๆนะคะไม่มีอัตราส่วนอะไรทั้งนั้น
แล้วก็ขัดไม่ได้ก็คือ
<laughs> มันกุ้งนะคะ
มันกุ้ง ว้าวดูวัตถุดิบดิกินอย่างนี้อ่ะปังไม่ไหวแม่ ขอโทษนะครับทุกคนช่วงนี้ผมก็ดู TikTok เยอะเกินไป
อันนี้ยูนเติมน้ำไปนะคะหนึ่งถ้วย ต่อไปใส่อะไรคะ
ต่อไปต้องใส่ซอสพริก
หนึ่งขวด
โอ้ยไม่ใช่ นี่ก็ใส่เยอะเหมือนกัน
วะ
พอไหม
จะหมดขวดอยู่แล้วคุณ
ไม่ชิมเลยเหรอ
ไม่ชิมเลยเหรอไม่ชิมไม่ชม
ใส่อย่างเดียวเลย
เชฟที่ไหน master chef ที่ไหนชิมบ่อย อาจจะนี่อาทะเลได้มั้ง
ได้แล้วมั้ง
แล้วก็ ขัดไม่ได้ก็คือของปาปริก้า ของปาปริก้าใส่เยอะหน่อยจะอร่อยนะ แล้วก็ต่อไปก็ใส่ผงออริกาโน
แน่นะ
ออริกาโนก็ต้องใส่เยอะหน่อยนะจะได้อร่อย
ข้อความมาให้เราดูด้วย
แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ
พี่ปอนอย่าเพิ่งใส่นะเพราะว่า
เมื่อกี้เทไปแล้ว
ไม่ใช่เหมือนเพิ่งใส่เยอะนะ
มันเป็นสูตรจริงป่ะ
สุดจริงโอ้ เอาจริงๆนะทิพจูน่ากินไหมครับ
น่ากินหอมอ่ะ
ดูดิ
หอมนะเนี่ย หอมไอ้นี่ หอมจังเลย นั่นไงได้ที่เลยใช่ไหม
ว้าว
ไม่ต้องปรุงอะไรอีกแล้ว
อร่อยมาก
ต้องพูดความจริงนะ
อร่อยมากจริง
ดิ
ต้องชิมให้หน่อยนะครับ
ว่ารสชาติ
มีอะไรหวานหรือว่าอะไรอย่างนี้ขัดๆหรือเปล่า
เดี๋ยว
ต้องคิดว่ากินกับซีฟู้ดด้วยนะ
ว้าว หวานน้อยเกินไปไหมครับ
หวานแล้ว
หวานแล้วเรามีอะไรเพิ่มอีกไหม
ใส่เค็มอีกไหม ไม่ค่อยเค็ม
ถ้าใส่เค็มมาต้องใส่ผงปาปริก้า
มันมีกล้ามเค็มหรอ
เอาเค็มหน่อย แต่งรสชาติไปเรื่อยนะ
ถ้าเราเติมน้ำอีกมันก็จืดเนาะ
เฮ้ยมันเผ็ดเหมือนกัน
เดี๋ยวมีอะไรรู้สึกขัดขัดไหม
อ๋อขัดหวานหรือเปล่า
นี่ยังไม่หวานเหรอน้ำว่ารสกำลังดีเลย
หรือว่าใส่น้ำพริกเผาไหมครับ หรือว่าถ้าใส่น้ำพริกเผาก็เข้มข้นเกินไป
ก็เผ็ดอีกหน่อยเอามาแล้วเอาพริกเผาไปอีกสิ2 ช้อน
ป้าแจ๋วชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ
แต่ว่ามันจืดไปนะแต่มันก็อร่อย
เขารู้แล้วขาดอะไร
อะไร
ผงชูรส
โอ้นี่มันก็อร่อยแล้ว
<laughs>
ดีแล้ว
นี่แหละจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วทุกคน แล้วที่ตัวนี้ภูมิใจไหมครับ ผมก็เอาใบโหระพามาว่าง
อันนี้เป็นที่นาทิพย์สอนใช่ไหมห
เคยนะที่บอก
รือว่าอยู่
โหระพาหรือว่าตะไคร้
ใบตะไคร้ก็ได้ ดับคาวดับคาว
เยอะนะ
เยอะมาก
เราจะใส่เลยไหม
ต้องใส่เลยใส่เลย ว้าว ว้าวดูทุกคนดูข้างในมันกุ้ง ว้าอย่างนั้นปังมากแน่นอนปังไม่ไหวครับแม่ ว้าว ไม่อร่อยได้ไง ว้า
ป้าแจ๋วดูยูนคุกดิคุกไม่เก่งเลย
แค่คุกอย่างเดียวคุกเก่งหรือไม่เก่งมีด้วยเหรอ
ถ่ายให้ดูอลังการหน่อย
เฮ้ยจะดีเหรอยูน ป้าแจ๋วดูยูนนะยูนจะทำอย่างนี้
จะคว่ำไง
เห็นไหม
ร่วงเดี๋ยวน้ำมันหยดดิ
ได้ไหม
พิสดาร
โอเคนะ
เดี๋ยวก็กุ้งกระโดดไปข้างนอกอ่ะ
ว้า หนักมาก
โอ้โหเนี่ยมันกุ้งนะเนี่ย
ปกติน้ำเยอะกว่านี้นะแต่วันนี้แห้งนิดนึง
เราทำของอะไรเยอะแยะใส่ของเยอะไง
ถุงมือไหมคะ
ครับ
ฮัลโหล มาเร็วใครออกมาได้แล้ว ครบองค์ประชุม บอกอาบน้ำอยู่ บอกอีกนาน
ไม่เป็นไรครับ ว้าวกุ้งดูกุ้งกุ้งถังก็ต้องดูต้องกินกุ้ง
เป็นไงนาทิพย์รสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมคะ
กุ้งอะไรนะ
กุ้งถัง
อันนี้อาหารชื่อกุ้งถัง
กุ้งถัง
ใช่
ถัง
กุ้งถัง
เออ
แต่ทางภาษาทางนี้เขาเรียกกุ้งถาด
จริงเหรอ
นี่เขาเรียกถาด
แต่จริงๆเมื่อก่อนอะมันใส่ถังมาเท
อ๋อ นี่เราใส่ถาด
อายุไม่กินเบียร์
รสชาติเข้มข้นอ่ะ เพราะว่าน้ำพริกของป้าเจ๋วหรือเปล่า
นี่อะไรเขาพริกเผาอะไรใส่พริกเผา
ใส่น้ำพริกเผาด้วย
อุ้ยเริ่มจะเผ็ดมากินเรื่อยแล้วก็เผ็ดมา แต่จริงๆอาจจะผู้ใหญ่อยากกินกับข้าวก็ได้นะใช่ไหม
ใช่
ข้าวโพดด้วย ข้าวโพดต้มแล้วใช่ไหม
โคตรอร่อย
ต้มแล้วครับกินได้หมด
ต้มแล้วค่ะแพ้ได้เลย
แล้วก็วันนี้ผมตั้งใจซื้ออันนี้มาหอยแมงภู่ถ้าลูกเล็กๆก็รู้สึกแบบ ไม่มีเนื้อไง
ให้มันพูดนิวซีแลนด์ ใช่ เดี๋ยวนี้ของนำเข้าเยอะนะ
มาโคไงเยอะ นาทีเอาน้ำไหมเอาน้ำไหมเดี๋ยวหยิบให้
กินน้ำก็อิ่มเร็ว
อ่ะ เดี๋ยวนี้นาทีเปลี่ยนไปเมื่อก่อนนาทีกินเนาะ
2 ปีที่แล้วใช่ไหมโอ้ยอิ่มแล้วกินแค่คำเดียว
หรือว่าของเธอไม่อร่อย
ไม่วันนั้นนะที่ทำให้กิน
ป้าแจ๋วหนูเล่าอะไรให้ฟัง
อะไร
คือหนูอะเมื่อก่อนสมัยเด็กๆใช่ไหมหนูเข้าไปในสวนใช่ป่ะแล้วหนูเจอเปลือกหอยที่พื้นใช่ไหมหนูก็คิดว่าใครแบบเอ้ยหอยมาจากไหนวะใคร
เขาก็คิดเหมือนกัน
มาปิ้งย่างตรงนี้วะเปลือกหอยแครงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
อืม
ทีนี้พอโตมาเพิ่งจะน้ำท่วมเนี่ยหนูเพิ่งรู้ว่าเพิ่งจะคิดได้ว่าอ๋อ
มากับน้ำ
เปลือกหอยมันมากับน้ำท่วมหอยมันขึ้นมา
ใช่ สมัยป้าเด็กๆนะหอยเนี่ยเต็มเลยหอยสังหอย
เอาจริงเหรอ
แครงหอยเลียดหอยเต็มเลยแถวเนี้ยมันเป็นทะเลเก่า
เอาจริงเหรอ
เอาจริงเหรอ
จริงแถวบ้านเราเนี่ยทะเลเก่าจะเป็นพันๆปีมาแล้ว
พอพื้นอะมีแต่เปลือกหอยเยอะมาก
ใช่เมื่อก่อนนี้เต็มถาม
แม่โบราณคดี
ถามทิพย์เนี่ยจริงป่ะแถวบ้านเนี่ยเยอะมากเลยนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ก็
ฮะ
ตอนที่ลุงเอฟมาอยู่ใหม่ๆนะ
อืม
มันจะมีปลาทุกอย่างนะนอนอยู่ข้างบนบ้านนะแล้วก็มองคนอยู่ข้างล่างนะมีปลาตีนมีกุ้งมีอะไรมีปูสะแหมอะไร
อ่า
จริงเหรอ
มีหมด
แล้วเดี๋ยวนี้ไปไหน
มันก็มียาฆ่าหญ้าอะไรมันก็ไปหมด
โอ้เออใช่
น้ำมันเสียไงนะ
เออใช่แต่ปูยังเห็นอยู่ตอนน้ำท่วมมีปูอยู่
เราเห็นนี่ด้วย ปลาช่อน
อืม
ปลาช่อนชอบขึ้น
ปลาช่อนลุงเอฟปลาช่อนอย่างนี้
นะ
จริง
ในนี้นะ
ไม่ใช่ที่บ้านเรานะครับต้นน้ำท่วม
เนี่ย
อืม
ปลาช่อนอย่างนี้
เด็กว่ามันปลามัน
ที่ตรงบ้านแม่ใช่ไหม
ก็มาจากนี่ไงน้ำมัน
ใช่
ดูใน YouTube บ้านคนอื่นเขาไม่ใช่บ้านตัวเอง
น้ำลึก
ย้อนอยู่
ลุงเอฟอะพูดเรื่องจริง
จริงเหรอ
ยูเนี่ยพูดเรื่องโกหก
ป้าเจ๋ว
นะ
ปกติลุงเอฟคนที่โม่ไหมครับ
ไม่โม้
ไม่โม่
ไม่โม้หรอก
ลุงเอฟอะพูดเรื่องจริงแต่ว่าพูดใหญ่หน่อยลุงอะโม้
เริ่มอิ่มแล้ว
ผมก็อิ่มแล้วเหมือนกัน
ป้าแจ๋วอิ่มแล้วนั่นแหละ มันกุ้งนี่อร่อยนะ
น้ำอร่อย
อร่อยนะอร่อย
เลิกคุยแล้วไม่กินแล้วเหรอ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้ว
แต่เดี๋ยวผมก็หาลิ้นวัวให้นะลุงเอฟ วันนั้นตลกอะไรรู้ป่ะลุงเอฟบอกว่าลุงเอฟกินไก่ได้ไหมครับกินไก่ไม่ได้ขาบวม
เออ
กินเนื้อวัวได้ไหมครับไม่ได้เอาอย่างนั้นก็ลิ้นวัวก็กินไม่ได้ดิกินได้
เก่า ลิ้นกินได้
<laughs> ลิ้นวัวกินได้
ต้องนมวัว
เฮ้ยไม่ใช่ใส่เปลือกก่อน อ้าวกินกินนะอร่อยมาก
กินอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ข้าวโพดอร่อยลุงเอฟ
อร่อย
อยากกินไก่บ้านต้ม
อยากกินนี่
โอ้ยเหลือสามลูกแล้วเหลือสามตัวแล้ว
อยากกินไก่อยากกินไก่ย่างพม่า ไก่ย่างพม่าตาบอดครั้งหนึ่ง
เจาะจงไปแล้วแบบนั้นน่ะ
จะจงมาแล้ว
ไก่อบปี๊บ
แม่ ไอ้พวกนี้มันเหนียว จริงๆไม่โกหก
ลุงเอฟตอนนี้ลุงเอฟเลี้ยงไก่ด้วยความรักหรือว่าสนุก
คือเหงาไง
เหงาอีกแก
อยู่บ้าน
มีเวลาเหงาเลยถามจริง
มีป้าเจ๋วมีนัดที่เหงาตรงไหน แล้วก็นั่งปกห่มแดงด้วยฟังเพลงด้วย
เธออยู่กับเขา24ชั่วโมงเธอยังบอกว่าเธอเหงาเลยอยากมีเพื่อนเลย
ตอนเธอพูดอย่างนี้เขาก็เข้าใจแล้ว
เออนั่นแหละ
เข้าใจอารมณ์ลงแอป
เออวัน
ไม่ใช่ลุงเอฟไปไหนไม่ได้เลยป้าเจียวบน ไปกลางคืนกลับมาดึกดื่นก็บน
นี่ตอนนี้ติดกล้องด้วยไปไหนไม่ได้เลย
เออใช่
แล้วก็มาจับปลาไป
โอ้
โอ้โหลุงเอ
สมัยก่อนทิพย์
อันนี้น้ำมัน
กุ้งเบื่อแล้ว
นางรม
นี่นะครับทุกคนลุงเอฟแนะนำ
ปลาหมึก
ที่ไข่เป็ด
ยางมะตูม
ยางมะตูม
ตอนเช้ามานี่ ต้องยกกล้ามอย่างนี้แข็งแรงนี่
ครับ
ลุงเอฟใช้ปูนหล่อในนั่นน่ะถังที่พี่ยกหรอ
ยูนสั่งดัมเบลมาแล้วค่ะ
ใช่ลงไป50 กิโล
ตอนนี้ยังยกขึ้นบ้านไม่ได้เลย
หนักมากเอาจริง
ขึ้นบ้านหนักเกินไปว่า
เป็นไงบ้างคะ
ๆน้ำปลาใส่น้ำปลาเยอะเลย
แหมนะใส่ป้ายเลยเห็นไหม
กินขนมอีกไหม
โอ้ยอิ่มแล้วครับที่บ้านน้ำไข่จะปกขนมให้
ป้าแจ๋วเอง
โอ้โห
เมื่อวานนี้มันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่มันไม่หวานอันนี้มันสุกแล้วมันหวานวันนี้หวานลองชิม
เป็นไงบ้างคะขนม
กินจุ
เอาไปเลย
อันนี้ขนมมาจากไหนเหรอครับ
ขนมประตูรั้วเราไง
ที่บ้านเรา
ประตูรั้วไง
จริงเหรอยังไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ
ไม่ใส่
ใส่เหรอครับ
ที่บ้านต้องทำไป
เรารู้มาน้ำท่วมดียังไง ต้นไม้ทุกต้นอาจจะได้แบบปุ๋ยธรรมชาติ
ที่เยี่ยวลอยมาเนี่ย
โอเคนะครับทุกคนวันนี้เราทำกุ้งถังแล้วก็กี่คนแล้ว6 คนอ่ะกินเรียบร้อยแล้วนะครับอิ่มมากอ่ะจริงๆอ่ะผมก็ซื้อมาวัตถุดิบอย่างนี้ใช่ไหมครับกิน6 คนอ่ะแบบคุ้มมากนะไม่แพงมากแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยแล้วก็ส้มเราต้องช่วยเก็บอะไรนู่นนี่นั่นล้างจานนะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับ บ้าน ต้องพูดช้าๆจะได้ไม่ช่วยโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ป้าแจ๋วน่าจะทำหมดแล้วมั้งเนี่ย
ป้าแจ๋ว
เนี่ย
<laughs>